อีหล่าเสื้อตัวละเท่าไหร่นี่
ราคาตามป้ายเลยจ้า
ลดให้แม่จักหน่อยได้บ่
บ่ได้ดอกจ้าแต่นี่ก็สิบ่ได้กำไรอยู่
เงินแม่บ่พอดอกแม่มีเงินอยู่ส่ำนี่
แม่ค่ะสุดนอนคืองามแท้ตัวเท่าไรจ้า
ราคาตามป้ายให้ละจ้าเบิ่งเอาโลด
ลดให้อีกได้บ่
บ่ได้ดอกจ้าโอ้ยมื้อนี้เป็นอีหยังคือมีแต่คนมาขอลดขอต่อแท้
แม่ค้าครับตัวเท่าไหรครับ
ตัวละร้อยเลยจ้า
เอาแม่ค่ะ ราคาคือบ่คือกัน
อย่าเบาตามความพึงพอใจของแม่ค้า
ไปที่รักแม่บ้านสองโตคุ้มแล้วล่ะ
ไป
เอา คือเป็นแนวนี้
แม่ค้าก็ค่าแต่เขินถุงก็บ่ใส่ให้ถือมันไล่ตาพากลับบ้านนี่ล่ะ
หึทุนกับบ่ได้กำไรกับบ่ได้สมพื้นบ่
เฮ้ย